วันนี้เป็นวันแรกของการเรียนfree dive ต้องมารอชมกันว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าจะร่วงหรือรอดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับครูสอนfree dive
หัวเหม็น
<laughs> พี่เบกกี้ครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเราจะลงไม่ลงนั้นขึ้นอยู่กับเรา เพราะเรารับผิดชอบชีวิตเรา อย่าให้ใครมาบังคับเราลง โอเคไหม ถ้าอุ้ยไม่พร้อมลงเลยรู้สึกกลัวประมาทประมาก็อย่าลงยังไม่พร้อมก็ขอ ขอเลื่อน เออ ขอพักอะไรเงี้ย พูดได้ต้องพูดนะ ไม่ใช่แบบ อุ้ยเห็นเพื่อนลงแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาที่เราต้องลง ถ้าเราไม่พร้อมเราไม่ต้องลง โอเค เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาลึก
ไปเอาลึกใช่ไหมครับวันนี้
ไปหินงาม
At this time I would call you up and tell you about the things that we would laugh about. I'm the king of cool and you're an acrobat. Without any power to
Free dive วันแรกนะครับ ผ่านไปด้วยดี พี่เบคพี่เพชร พี่โก้
All the others must be wrong. But now we can't decide, and every muscle must be torn. We're gonna be alright, and we'll always be if we
วันนี้เราก็เรียนจบไปแล้วนะครับ free dive วันที่สอง
เย
เย่ตอ้นแรกคิดว่าจะไม่รอด แต่ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ภูมิใจในตัวของตัวเองแล้ว คุณครูมีอะไรจะบอกนักเรียนไหมครับ
ใช่ พี่ก็ภูมิใจในตัวน้องดิวมากเลยจาก
อันเริ่มเริ่มตั้งแต่วันแรกก่อน
เริ่มตั้งแต่วันแรกดักได้ประหลาดประหลาด
<laughs> ดักได้แบบว่าเหมือนมนุษย์ต่างดาว
เออแต่ว่าพอทำไปทำมาก็ดีขึ้น เออแล้วก็เห็นพัฒนาการน้องก้าวกระโดดมากจากแบบไม่เป็นเลยก็ก็เป็น ดูดีเดี๋ยวรอดูรูปวิดีโอใต้น้ำแล้วกันเดี๋ยวถ่ายให้ดู
อ่ะ วันแรกก็คือแบบ วันแรกคือเป็นวันที่ชิลมากร่างกายพร้อมทุกอย่างพร้อมมันเรามาแบบไม่กดดันอะ
อืม แล้ววันที่สองทำไมกดดัน
ตอนแรก วันที่สองวันที่สองอะจริงๆมันกดดันเพราะอะไรไม่รู้มันตื่นมาแล้วเราเป็น ตั้งแต่ร่างกายเราไม่พร้อมแล้ว
อืมอืมอืม
เราก็
มีน้ำมูก
มีน้ำมูกแล้ว
พอมีน้ำมูกก็มีอุปสรรคในการเคลียร์หูเพราะว่าน้ำมูกมันไปอุด
ใช่
โพรงไซนัสแล้วก็โพรงจมูกที่เวลาเราจะส่งลมขึ้นไปหาหูแล้วลมมันไม่ไป ถ้าฝืนเป็นไร
ฝืนก็คือแบบ เลือดไหลอย่างเมื่อกี้ก็คือแบบไม่นี่เลย
มีมีเสลดเป็นเลือดนิดนึงเพราะว่าฝืนไป
เสลด เสลดออกมาเป็นเลือดเพราะว่าพอฝืนไป
ใช่ฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนห้าม
ห้ามฝืน
แล้วก็ฟัง
ฟังฟังร่างกายตัวเอง
ตัวเองใช่ฟังร่างกายตัวเอง
วันแรก
วันแรกพริ้วมากเลยนะ
วันแรกพิวมากเพราะว่าคือไม่คิดว่า แบบเราจะลงไปได้ถึงสิบเมตรแต่วันแรกแบบ
อืม
พี่เบกกี้ประหลาดใจไหม
อืมใช่
สำหรับนักเรียนวันแรก
ใช่ น้อยมากที่จะลงไปถึงสิบเมตรได้ตั้งแต่วันแรก
อืม
อืม เก่งมากเก่งมากภูมิใจมาก
ภูมิใจนะ ก็ถือว่า ภูมิใจในตัวเองแล้วจบได้แบบสวยงาม
อืม ใช่
ยินดีที่ได้รู้จักครับพี่เบกกี้บ๊ายบาย
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะบาย ก็ดิวเป็นคนมี potential มีสมรรถภาพที่จะไป ได้แบบ ระดับขั้น advanced ของ free dive เลย
อืม
ฉะนั้นก็ ฝึกเยอะๆ แล้วก็ อ่า ขอให้เพิ่มความมั่นใจโดยการเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ เชื่อว่าเราทำได้ แล้วก็ฟังตัวเองฟังร่างกายตัวเอง
ฟังร่างกายตัวเอง